ไอ้ก็พ่อ
เรียกดับเรียกดับสามเรียกว่านี่
งวดนี้ จังได้ก็บ่มา
นี่ก็มาให้ถุงปุ๋ยมาก็บ่มาเรียก
คันมันมาเด้
พวกไปกินข้าวเกามือวะ
ว้าย
เสียรถเสียรถว่าบ่แม่นเรียกจังได๋ก็บ่แม่น มื้อนึงนี่เห็นหมู่ลูก
เงินงาน
หกหนึ่ง
อะไรก็
เมื่อก่อนก็ถือหกหนึ่ง
มาถูกมากี่งวดแล้วพ่อเนี่ย
เมื่อก่อนก็เขาหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับ
เมื่อก่อนหันกับ ติดสองกับหก
โอ้
มัน
ของพ่อนี่ส่วนมากจะเด่นนี่เด่นคือล่างใช่ไหมครับพ่อ
มันจะก็เป็นจะเป็นเล็กล่างเงินแหละเมื่อถึงมันจะมาตัวเก่ามันแหละ
เอาเอาแล้วก็ที่พ่อว่าเมื่อกี้ใครฝันได้แปดหกสามครับพ่อ
โอ้ย เมียผู้อยู่นี่แหละ
โอ้เพื่อนเพื่อนฝันยังไงครับพ่อทำไมได้แปดหกสามเลย
วันว่าได้ขี่รถพี่ไอ้เขาว่าท่านวันนี้
ครับ
อืม
แกบอกจะว่างอยู่ดอก
เออ
ตู้คนคอยฟันว่า ขี่รถพี่ไอ้ว่าท่าน
เออทะเบียนรถเขาติ
เรียก
แปดหกสามเลยอ่ะ
เออ
เออ
เรียกกัน เรียกเจ้าเฮ็ดไว้มีตัวไหนแน่ว่าท่าน
เออ
อืม
เรียกวิ่งมันมีหก กับสามวางสิ
ครับ
เออ
ถือตัวนั้นน่ะ
แต่ว่าเรียกวิ่งมันหกกับสามเรียก เลขสามขันมากก็มาอยู่เทิงเลขสองมากก็มาอยู่ที่เป็นได้บุเลขสี่หก เขาไปซื้อใช้กันนะ
โอ้เป็นแปดหกสามเลย
มันเลยไปถือหกสามแต่ว่าเลขหนึ่งมันถือมันซื้อสองสี่
โอ้
อืมหกสาม
แสดงว่าเราไม่เจอกันเนี่ยพ่อถูกหลายงวดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
เออถือคนเรียกเรียกถึงเขาอยู่แล้ว
อืม
อ
แต่เขาจับคูณมาได้
ืม
งวดที่แล้วก็วิ่งหกกับสาม
เมื่อนึงนี่คำว่าเอากับว่าได้ว่าเลขกัน เลขนี้เขาเขาว่าเลขเขามาว่าสองแม่นอยู่เลขสองมา แต่ว่าเลขมันไม่ได้ออกสองสี่สองห้าหรอกเลขเลขมันเลขมันดับหาเดี๋ยวว่า
งวดนี้เด่นตัวใดสันพ่อ
เลขพวกนี้ก็ดับสามคือเขาได้สาม
ดับสาม
เด่นเด่นตัวไหนพ่อ
เด่นหก เลขเลขหกหกล่างหลักสิบอะ
หกล่างใช่ไหมพ่องวดนี้
เลขบนเด่นตัวใดค่ะ
เลขบนเลขเลขบนเด่นสี่นะเลขมันมามันมาตัวเก่ามันนะ
อืม
สี่นี่จังไดก็มา
เลขมาหลักสิบบนเลขสี่
สิบบนมาสี่บ่เคยหลุดบ่ค่ะ
เพราะว่าเลขเลขมันออกตัวเก่ามันออกสามตัวเก่ามันก็มีสี่กับห้า
ครับ
มันหกกับเจ็ดคือเก่าอะไรเนี่ย
ครับผม
อืมเด็กบ่เคยหลุดเนาะ
เลขเลขมันมาตัวเก่า งวดคนก่อนมันก็มาสี่
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดคือเก่าแหละมันก็เลยออกหกสาม
ครับ แสดงว่าของพ่อนี่เข้ามาแล้วเนี่ยสองสามงวดแล้วใช่ไหมครับพ่อนี่
ว่ามัน เออมันมันมาดูมันจะมันว่าเข้ากันนั้นมันจะลอยมูเสียเงินที่ทางมัวแล้วก็มา
เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่พ่อผมมาผมไม่เจอพ่อสักทีไม่รู้พ่อไปอยู่ไหน
เขาโทรมาถามอยู่
เพิ่นไปเดี่ยวเลขมื้อนั้น
ออกไปเดียวเลขพ่อ
พอว่าได้ดอกละมือก็ไปหากินอย่างตะมาดินี่ก็ได้
บ่
ไปใส่หม้อหัวตะมา
อ๋อ
มื้อนั้นไปเก็งเลขข้างโรงเรียนติมื้อนั้นมาบ่เห็น
ไปเล่นน้ำมูซื้อเอาของไปมูแล้วก็เลยขับขึ้นมาเมื่อวานนี่บ่
อืมเออเออเออ
เขาเล่าให้ฟังอยู่บ่
เออเออเมื่อวานนี่พวกนี่บอกอยู่ฟังอยู่เอา
โอ
จ้ะ
้
เอาประกอบไปให้ตู้นั่นเพิ่นว่าจะไปใส่ก้อยกุ้งว่าซั่น
ครับ
อืม
ก็เลยเก็บประกอบมันมาฮอดมัน หมู่เลยส่วนว่าผมไปใส่หม้อไปนั่นไปอีก
ก็เลยมาไม่เจอกันสักทีนะพ่อเนาะ
มันก็เรื่องเดียวกับ มันว่ากันอยู่อยู่จะดอกละมือก็เล่นอยู่แล้วนี่ล่ะ
งวดที่แล้วแฟนฝัน
อืม
ฝันว่าจังไดก่อค่ะ จังไดแปดหกสาม
ถ้าว่าเรียกเรียกกัน เรียกมันมีอยู่มันขันเขาจับไปหาตัว
อืม
เรียกขันจับเขาหาตัวมัน
เอาเดี๋ยวจะให้พ่อคำนวณให้ดูแบบสดๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อเอากระดาษให้เราเจน
ถ้าเรียกถ้าเรียกกันขันเขาจับเอาเอาหาหางมันมันมันจะถือเนี่ย
เอา
เอางวดนี้เนาะพ่อเนาะงวดที่แล้วนี่เข้าจังจัง
เอาพ่อ ครับผม
งวดนี้เอาแคนแคนเด้อพ่อสามตัวพร้อม
โอ้เรียกทำตัวมันว่าได้นั่นเหมือนดอกมันว่ามีเพราะงั้นเขาก็ให้มาอยู่เรียกหลักร้อยมันบ่เขาของเขา
ส่วนมากไปเข้าฝันนะพ่อเนาะสามตัวพ่อนี่เนาะ
แม่นอยู่ส่วนมากเขาเลข
เอา
เรียกมันก็ออกตัวเขามันก็มาตัวเขามันไม่ได้เห็นยากดอก
ฝัน
ครับ แปดหกสามนี่มาจากความฝันนะครับผมไม่ใช่เลขสูตรนะฮะ อ่าอันนี้ให้พ่อทำเลขสูตรให้ดู
เรียกว่าตัวเก่าอยู่ดิ แต่ว่าตัว ตัวนี้ละตัวนี้ละนี่เป็นเลขล่างเลขหกนี่แหละ
ครับเดี๋ยวพ่อจะ
ตัวเป็นตัวเก่ามันแล้วมันเป็นหก
พ่อจับคู่ให้ด้วยนะครับพ่อ
หกศูนย์หกแต่ว่าเรียกหาดับนี่จะเก่ามัน แต่ว่าบังคับเจ้าของเลย
ครับ
หกสองหกเจ็ด มันอาจจะมาก่อนก็ได้เด็ก เลขอยู่นี่ดิ เลขอยู่ล่างนี่ถ้ามันบอกหกสองก็ออกหกเจ็ดเลขมัน
ครับ โอ้
มันจะเป็นลักษณะสองตัวนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าเลขเลขที่มันหลายตัวอยู่ดิ
อันนี้ที่เขียนนี่คือบนหรือล่างพ่อนี่หกเนี่ย
นี่นี่นี่เลขแรกเลขล่าง
ล่างเหรอครับพ่อ ล่างเนาะ
เลขสี่มามันมันจะว่าหลักสิบมันจะมีสี่สี่ห้ามีตัวคู่มันตัว
ที่หยังพ่อ
สี่นี่คือบนใช่ไหมพ่อ
เออตัวนี้มาเลขมันมันเป็นหลักสิบด้วยตัว
โอ้
อื
อ๋อสี่จะเป็นบนนะครับหกจะเป็นล่าง
ม สิบ่
มันมีสี่ศูนย์สี่ สี่สอง
เออมักคักตัวนี้สี่สอง
สี่สอง สี่เจ็ด
แยกบนแยกล่างให้เลยนะครับ
สี่หนึ่ง นี่ละเลขบน
บนจะติดสี่ล่างจะติดหกนะพ่อเนาะ
ซ้ำเก่าเนี่ย
พ่อมักตัวใดบัดนี้
อืมพ่อวงกลมหน่อยครับพ่อ
เพราะมันมักเลขมักเลขมักเลขสี่สองเลยเนี่ย
เอาวงกลมเนี่ยพ่อมัด
เลขมัน
กุ้งกลมไปแน่มักคือกันพ่อ
ฮะ
มักคือกัน
เออทางว่าเถอะ
สี่สองมันมันสิเป็นวัน
นั่น
แต่ว่าเลขอยู่นี่นี่
เกิด
ซื้อใช้บัตรหรือได้ห้าเที่ยวมันจะมีอาจจะเป็นตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้
มั่นใจเล่นบ่พ่อ
แต่ว่าเลขสี่ห้านี่มันก็บอกเหมือนกันเพราะว่าเลขเลขเลขมันนี่มันเป็นห้าตาย
มีโอกาสมาบ่
มันจะลงมาอยู่ตะล่างนุ่มกันกับหกก็ไว้
อืม
แต่ว่าเลขห้านี่ บ่มาดอกเรียก
พ่อฝันเกี่ยวว่างวันเนี่ย
ว่าเนี่ยฝันแต่ว่าเลขนี่ดับดับทุกงวดบ่เคยพลาดจักเทื่อดิ
ดับ
งวดงวดก้อนมันพลาดดับเปียด
อืม
งวดวันหนึ่งนี่ดับหาโดยเฉพาะตายอย่างอย่างบ่เหลือดอกเพิ่น
งวดนี้ดับตัวใดสันพ่อ
งวดนี้นับสามเนี่ยเรียก
ดับสาม
ดับสาม
เออระวังสามกับหานี่สองตัวนี่จะได้ก็
โอ้ใครมีสามเนี่ย
คอยนี่แล้วมีสาม
บ่มาอยู่นั่นล่ะ
สามกับห้าเหรอครับ
เออสามกับหา
อืม
อืมสองตัวเพราะว่า
สาม
เตะคอยนี่แล้วมีสามบาทนี้
ตัวเลขเลขมันเลขตายเลขตายงวดงวดก้อนๆนั่นที่ว่าเลขมันดับแปดมันบ่
เดี๋ยว ดับ ดับบนหรือดับล่างพ่อต้องถามก่อน
เลขนี่ดับได้บทลางหมด
เลขพ่อนี้ดับบนล่าง
ดับมาวัดเลยคือคือสิบ่โผล่มาเลย
โอ้
วันหนึ่งเห็นลูกไปว่าอยู่ดิ เห็นอยู่ในคลิปอยู่ได้เบิ่งอยู่
ครับ
ว่าเพิ่นอยู่บ้านนี่ยังน้อลืมชื่อบ้านเพิ่น
มันฝันได้ไหม
ดับดับบนดับล่าง
เพิ่นเขาว่าเลข เลขเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้หาหนึ่งมันว่า
อืม
ห้าหลักสิบเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกลูกเพิ่นว่า เดี๋ยวบอกว่าอยู่ในคลิปนะผมเบิ่งอยู่
โอ
พ่อปีน้มาให้เบิ่งทั้งทีนะพ่อฝันบ่วันนี้
เออวันนี้พ่อฝันไหม
ว่าว่าว่าเนี่ยฝันอยู่
แต่เก่าฝันคิวแต่เด้
แต่ว่ามันเป็นจังซี่ที่เขาอยู่แต่ว่าเลข เลขเขากระดังมาสองสี่สองห้าว่ามันนึง
แม่น
เลขของรถจี้
อื
เลขที่เขาเอามาปล่อยเลขของรถจี้ของ
ม
อันนี้สูตรเจ้าของเอง
อย่างนี้ เออ บ่ได้ไปว่า
มันบ่ได้เอากับไผ
มันเออแล้วมาตรงกัน
โอ้
คือคือมันนั่นเลขออกปั๊บ
มันตรงกัน
ไปในบ้านว่าเลขมันมีสี่กับหก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาให้
บ้านนี้ยามเช้ามาเขาว่าเลขของรถจี้ปล่อยมาเลขปล่อยมาสี่
ใกล้ๆนะ
มันมีสิทธิ์ตรงกันได้ป่ะผม
ที่ว่าเอ้า ที่ว่าเลข
แม่ฝันบ่
เพิ่น
ยายฝันบ่
ฝันว่าเห็นคนตายเลย
นั่น
แกฝันว่าคนตาย
จะไม่มีศูนย์บอกพ่อ
ถ้าเลขมันเป็นศูนย์ก็ต้องเป็นสี่ศูนย์
มีบ่ในนี่
ถ้าเลขว่าเป็นสี่ศูนย์ก็เป็นเลขสี่สองงวดเนี่ยเพราะว่าเลข
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเลขมันจะมีหมดจิตของเราอยู่แต่ว่าบังคับซื้อซื้อเลขหาคือว่าสัวมาดอก
ครับ
จับว่าจับไว้สิ เลขมันมีศูนย์หาเจ็ดสองมันอาจจะติดล่างจนเอาไปใส่หก
ครับผม
หกมันหลักสิบอยู่แล้ว
อืมคืออันแฟนคุณพ่อที่ฝันได้แปดหกสามน่ะเพิ่นฝันว่าคนตายบ่
วันนี้นี่พอนั่งเบิ่งนี่ละ ว่าบ้านนี้เนาะเพิ่นจะจำชื่อบ้านบ่ได้
ค่ะ
ว่าลูกละนี้
ได้หาหนึ่ง
งวดงวดรุ่นนึงนี่แหละ
อ๋อ
เห็นป่ะพอเบิ่งอยู่ในคลิปเพิ่นลูกไปเถาะไปถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันเด้
แต่ว่างวดนี้เด่นคักๆนี่คือซีมาบน แม่นบ่พ่อ
เลขสองตัวมาแน่นอน
อืม
เลขมันหกกับสี่แต่ว่าก็บ่ไปทำกันดอกเขาจังไดบุ
ว่า
โอกาสมาด้วยกันมีไหมพ่อหกกับสี่เนี่ย
บางงวดบ่มาดอกมันมาหกกับสามนี่เลขมันก็มาเหมือนกันอยู่มันเคยมาอยู่ดอกแต่ว่างวดนี้บ่แม่น
งวดนี้บ่แม่น
บ่แม่น
เลขล่างนี่เด่นหก
เลขล่างจริงหก
หกสิมาอีกกันบ่พ่อ
เลขมันไม่หก
แต่ว่าสามนี่ดับขี้ดี
สามนี่จะได้ก็บ่มา
เฮ็ดจังได๋ก็บ่มา ดับบนหรือล่างพ่อ
ส่วนมากมันอยากดับล่างหน่อยหลาย
โอ้มันสิมาบน
เลขมันออกสองหนึ่งหนึ่งกับสองมันเป็นเลขสามตัวตายของมัน
ครับ
นั่นนะ
เป็นเลขสูตรนะพ่อเนาะ
อืม
เลขสูตรงวดก้อนมันออกหกหนึ่งหกกับหนึ่งเป็นเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวคอว่าว่ามาใจว่ามาบดล่างความนะ
ค่ะ อื มอยู่บ่
อยู่อยู่ทุกงวดว่าเคยผ่าน
ดับนี่เอาอยู่ป่ะพ่อ
เออเลขสามนี่มันเทียบผู้ว่าของมาเลข
ดับตัวไหนพ่อ
ดับสามมวนนี่บนล่างเลยบ่บ่ได้ห้อง
สามกับอะไรครับ
สามกับห้าแต่ว่าหานี่
สามกับห้า
สามกับห้า
หามีส่วนหน่อย
อ
หามีสิทธิ์แต่ว่าเลขืสามมาบ่ได้ดอกนี่
ม เอาอันนี้เป็นดับพ่อสมปองเนาะ ครับดับส่วนตัวของพ่อสมปอง
ว่าดับดับทุกงวดแม่งวดก้อนๆดับแปดมันบ่มี
โอ
อืมอืม
ว่าว่าหัน
้
งวดว่าหันเลขเลขบ่มีเจ็ดจังได๋ก็บ่แม่นเจ็ด
อืมมันมาหกเนาะพ่อเนาะ
เอองวดก้อนๆบ่มีเจ็ด
ครับ
งวดมันหนึ่งนี่เลขห้ากับสองเลขห้ากับสี่จังได๋ก็บ่แม่นเลขบ่แม่นนี่ดี
อื
ครับผม
ม
คือว่าเลขมันบ่ถูกงวดนี้ก็คือกันสามกับห้า แต่ว่าส่วนมากเลขสามสิบ่มาเลย
อื
มายาก
ม
พ่อมักสี่สอง
ว่าคนมักมักเลขสี่สองเลยเลข
ขอกระดาษ
มักแห้งคือสี่สองสองสี่เนาะพ่อเนาะ
อืม